เริ่ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็คือป้ายทางเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับซึ่งเราเดินเข้าไปข้างในนี้ประมาณสัก 400 เมตร ก็จะเป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ นั่นก็คือหอนางอุสานั่นเองนะครับ ในการเดินชมโบราณสถานนะฮะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมชมที่นี่ ก็ควรจะศึกษาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ซะก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะมีการวางแผนในการเดินรอบเล็กรอบกลางรอบใหญ่แล้วแต่เราจะเลือกเดินนะฮะถ้าคนมีเวลาน้อยก็เดินรอบเล็กก็ได้นะครับถ้าคนมีเวลามากหนุ่มสาวแข็งแรงก็เดินในรอบใหญ่นะครับ โอเคนะครับ
ให้ผู้จัดการแนะนำ
ครับ
ว่ามาเที่ยวเป็นยังไงมั่ง
อ๋อสวัสดีครับ คือวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ บ้านอยู่ใกล้แต่ไม่เคยมาที่นี่ ก็มาตั้งแต่ ตอนพาหลานๆมาเที่ยวก็จะถึงแต่ตรงที่เป็นรอยพระบาทไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ที่หอนางอุสาก็เคยดูแต่ในรูปในเฟซในอะไร แต่วันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆดีใจครับที่ได้มาเห็นที่นี่
ครับทำงานอยู่ที่ไหนครับเป็นตำแหน่งอะไรครับ
บ้านเรา อ๋อทำงานอยู่บริษัทประกันชีวิตที่บ้านผือเรานี่แหละครับ
ชื่ออะไรครับตำแหน่งอะไรครับ
ครับ ผมผู้จัดการอุดมพันธ์ภักดีครับ
อ่า
วันนี้ก็มี เป็นโชคสองต่อก็ได้ว่า พา คุณประสิทธิ์มาถ่าย
ครับสวัสดีครับ
มาตรวจสุขภาพทำประกันก็เลยมาเจอ เหตุการณ์อย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็เลย ร่วมด้วยประชาสัมพันธ์
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
พื้นที่ของอุดรเราครับ
เป็นไงบ้างครับไปเที่ยววันนี้พาลูกทีมไปเที่ยวแล้วเป็นไงบ้างครับบรรยากาศนะครับผมลองเชิญชวนชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็ทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อ สุดยอดครับเป็นอุทยานที่ พิเศษจริงๆที่ ผมเองก็ อายุปูนนี้แล้วก็เพิ่งได้มาเจอนี่แหละก็ไปเจอที่ ภูก้อนที่อะไรผาแต้มที่อุบลก็ ที่นี่ก็เด่นเหมือนกันครับ เชิญครับ ผู้ที่จะอยากดูธรรมชาติจริงๆเนี่ย ทั่วประเทศเชิญได้เลยครับมาท่องเที่ยวที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับ
ครับผมครับปิดสรุปเลยครับผม สรุปเลยครับ เชิญชวนแล้วก็สรุป
ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ต้องการที่จะมาเยี่ยมชมนะครับสามารถเข้าชมได้ตลอดไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนอัตราค่าเข้าชมนะฮะท่านที่มีอายุ 60 ปีหรือเด็กต่ำกว่า 15 ปีก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมที่เข้าชมฟรีตรงนั้นก็คนละ 20 บาทแค่นั้นเองนะฮะต่างชาติก็เสียค่าเข้าชม
อ๋อ ครับครับครับ
100 บาทนะครับ
อืม
สำหรับท่านผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ได้โชค 2 ต่อก็คือได้ขึ้นรถไฟฟ้าโดยรถไฟฟ้าจะไปส่งถึงหอนางอุสาครับ
โอ้มีหน้า
ครับ
โอเคนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุท่านผู้ที่มี ญาติที่อายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วต้องการที่จะมาเยี่ยมชมที่ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับเชิญเลยนะครับ
ครับผมครับโอเคครับขอบคุณมากครับ นะครับผมจะพาชมนะฮะเที่ยวชมนะครับผม นะฮะสักครู่เอาขาลงมาให้ผมหน่อยครับ ผมจะเที่ยวชมเลยครับผมตอนนี้ผมจะพาไปเที่ยวนะครับผมนะคือเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับประวัติศาสตร์ภูพระบาทตั้งเลยครับผม โอเคขอบคุณครับผมนะฮะเดี๋ยวจัดการเองครับผม เดี๋ยวถ่ายแล้วจะลงไปข้างล่างด้วยครับผมขับรถลงไปเลยครับผม
ครับ ครับโอเคนะครับ
ในช่วงนี้ครับ
แล้วกินนะครับผมไม่ซุป
อืม
ครับสวัสดีครับนะครับผมนะฮะ บ้านผือทีวีนิวเขาลาประจำอำเภอบ้านผือนะครับผมจะพาเที่ยวชมนะครับรอบๆนะครับผมเมื่อสักครู่นะครับผม คลิปที่ ก่อนหน้านี้นะครับอยู่บนนะครับหอนางอุสานั่นเองนะฮะบนภูพระบาทตอนนี้อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างผมจะพานะครับทุกจุดนะฮะที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับจะดูวิวทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ ก็ตั้งแต่ป้อมตรวจบัตรนี่นะครับผม นะฮะทางขึ้นภูพระบาท นะครับวันนี้แดดจ้าแดดร้อนมากๆเลยนะครับผมลืมพกยา ดมมาด้วยนะฮะแก่แล้วนะครับผมนะทีมงานข่าวลาประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับไปเราพาไป ดูกันดีกว่า นะครับร้อนก็ร้อนก็ว่าอย่างนั้นร้อนก็สู้นะครับทีมงานข่าวลาประจำอำเภอบ้านผือ บ้านผือทีวีนิว รุยนะครับ ที่ภูพระบาท นะครับผมหอนางอุตสาแห่งนี้นะครับผมนะฮะ เราก็ จะพาท่านผู้ชมไปดูเดี๋ยวนี้แล้วครับผม เดี๋ยว ทีมงานเป็นลมซะก่อนครับไปครับ ครับ นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับ จุดที่ขึ้น ภูพระบาท นี่ครับผม นะฮะจุดแห่งนี้นะครับนั่นก็คือป้อม ตรวจบัตรเอาไว้งั้น นะฮะนี่ทางขึ้นนะครับผมทางขึ้น วันนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็ดีที่ป้อมนะครับผมป้อมมีอะไรมั่ง มีกฎข้อบังคับมากมายนะครับผมนะฮะผมจะถ่ายดูนะกฎข้อบังคับ นะฮะห้ามนี่ห้ามจุดต่างๆผมไม่อ่านก็แล้วกันนะครับผมจะซูมให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ยังไงผู้จะมาก็อ่านป้ายนี้นะครับผม ก็รายละเอียดนะครับ นี่ ใกล้ๆโอเคนะครับผม ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมห้ามปีนป่ายนะฮะโบราณสถานห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าเขต นะฮะบริเวณสถานนะฮะโบราณสถานนะครับผมห้ามล่าสัตว์นะฮะ หลายๆอย่างนะครับผมที่ กฎอยู่ที่ ป้อมนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะครับ ไปนะครับ จะแพนไปดูนู่นนะครับผม อันนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมนะเดินไปเลย ในจุดนี้ครับ ครับผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผม หยุดก่อนนะครับ เมื่อ ดูนะครับ พาไปดู ดูกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้ นี่เองกล้วยไม้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็คือ ภูพระบาทนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับน่ามาพักผ่อนนะครับผม พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมกับบรรยากาศนะครับที่